สวัสดีครับผมมาครับมาเจอกับผม ไอ้ไข่ Channel นะครับ วันนี้เรามาที่เชียงราย เราจะพามาดู ห้องพักที่สวยที่สุดนะครับ Four Seasons เราเข้ามาดูกัน ดูครับโอ้โห ดูครับ มีสระว่ายน้ำ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องก่อนนะครับ มาดูกันนะ ที่นอนสอง เตียงคู่นะครับ มา หลายๆคนได้นะครับ มาพักผ่อน Four Seasons มาเรื่อยๆครับ นี่เป็นอ่างอาบน้ำนะครับแช่ น้ำอุ่นสบาย นะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ มานี่ครับอ่างล้างมือนะครับอ่างล้างมือ นี่ครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำโอเคห้องน้ำสวยไหมครับห้องน้ำ น่านอนนะครับห้องน้ำถ้าเมามา นี่เป็นห้องอาบน้ำครับโอ้โห สุดหรูครับสุดหรูเลยฮะห้องอาบน้ำ มา เราจะพาไปดูด้านนอกครับ outside โอเค go โอเค สระว่ายน้ำนะครับวันนี้เราจะเล่นที่นี่นะครับคืนนี้นะครับ เราจะเล่นที่นี่แล้วก็ drink นิดหน่อยนะครับก็มีเบียร์มีอะไรนิดหน่อยนะครับ น้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่น test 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 น้ำอุ่น โอเค อุ่นอุ่น แล้วก็ทางนู้นเป็นป่านะครับ เราจะไปดูช้างก็ได้นะครับฟากข้างฝั่งนู้นนะฮะ อยู่ที่ไทยไทย ไทยทั้งหมดนะครับ สวยไหมครับ สวยไหม โอเค สองหลังนะครับสองหลัง โอเค very good คืนนี้เราจะปาร์ตี้ที่นี่ โอเคครับ bye bye เดี๋ยวชมกัน